องครักษ์วังหลวงตอนที่ 43 โฉมสครานจากลา รัชศกหยงเล่อปีที่ 1 เดือน 3 วันที่ 17 ฝนที่ตกปรอยๆไม่หยุดให้ความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะขณะที่ลืมตานั้นคล้ายกับว่าความเกียจคร้านทั้งร่างราวกับซึมออกมาจากในกระดูก ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ปรารถนาจะลุกจากเตียงยามอะไรแล้ว จูตี้ฝืนลุกอยู่หลายครั้งก่อนจะแข็งใจถีบผ้าห่มออก สวีเหวินพิงอยู่นอกฉากกั้นในมือถือสมุดบัญชีกล่าวอย่างไม่สบอารมณ์ยามเหม่าสามเคอ ยามเหม่าตี 5 ถึง 7 โมงเช้าเหตุใดไม่ปลุกเจิ้นไปว่าราชกิจจูตี้ทรงตกพระทัยไม่น้อยกิ้งละลุนขึ้นมาทรงโวยวายอยู่หลายครั้งกว่าขันทีเฒ่าผู้อื่นอาจจะมาปรนนิบัติเปลี่ยนฉลองพระองค์ล้างพระพักตร์และบ้วนพระโอษฐ์จูตี้ทรงปัดฉลองพระองค์ไปพลางตรัสอย่างกริ้วโกรธไปพลางตั้งแต่ข้าเข้าวังมาก็ไม่เรื่องใดดังใจสักอย่างข้าว่าฮองเฮา สวีบ่นตอบอย่างโมโหปลุกเจ้าไปว่าราชกิจหรือเมื่อคืนกลับมานะเปิดปากพูดข้าสักครึ่งคำหรือยัง จูตี้ถึงเพิ่งทรงนึกออกว่าหลายเดือนติดต่อกันหนีงานราชการล้วนซับซ้อนวุ่นวายจนมืดฟ้ามัวดินตอนเสด็จกลับพระตำหนักก็เที่ยงคืนแล้วพอพระเศียรแตะหมอนก็ทรงผล็อยหลับถึงกับ ทรงลืมบอกสวีเหวินเสียสนิทจูตี้ทรงรู้ตัวว่าผิดจึงสวนออกมาแห้งๆแล้วเข้าไปจูงมือเล็กๆของสวีเหวินทรงยิ้มพลางเอ่ยอย่างขอลุแก่โทษฮองเฮากำลังดูอะไรอยู่เรือสวีเหวินโยนสมุดบัญชีไปบนโต๊ะบอกห้วนๆว่ากินอาหารเช้าเถอะ ห้องเครื่องหลวงรับคำสั่งของสีเหวินไว้นานแล้วขณะเสวยพระกยาหารอยู่จูตี้ทอดพระเนตรสมุดบัญชีเล่มนั้นแวบหนึ่งก่อนจะตรัสถามอย่างสงสัยรายชื่อธิดาตระกูลขุนนางฮองเฮาจะคัดเลือกนางกำนัลหรือสวีเหวินกินอย่างเกียจคร้านพลางใช้ช้อนคนข้าวต้มไก่ตอบว่าจัดงานแต่งงานให้อินฉีกับเฟิงเอ๋อเกาซื่อเองก็นึกถึงไวแล้วเรื่องอื่นล้วนปล่อยได้แต่เรื่องนี้ต้องพิถีพิถัน นี่จูตี้วางชามลงไม่ใช่เคยบอกไปแล้วหรือว่าเจ้าไม่ต้องกังวล สวีเหวินกล่าวอย่างเกรี้ยวกราดฝ่าบาทครั้งกว่าได้พูดเรื่องนี้พระองค์ก็ทรงบ่ายเบี่ยงว่าเข้าอิ่งเทียนก่อนแล้วค่อยว่ากันจูตี้ยังคงเกรงกลัวสวีเหวินอย่างเสมอต้นเสมอปลายจึงรีบตอบว่าได้ได้ได้แต่จะให้ดีเจ้าต้องคุยเรื่องนี้กับอินชีก่อนต่อให้สตรีเพียบพร้อมปานใดหากเขาไม่ยอมเจ้าเองก็ สวีเหวินขมวดคิ้วถามคำสั่งบิดามารดาวาจาของแม่สื่อเกี่ยวอะไรกับเขาจะยอมไม่ยอมฝ่าบาทพระองค์ทรงตามใจอินฉีเกินไปแล้วลูกผู้ชายต้องแต่งงานมีครอบครัวเรื่องนี้จะปล่อยให้เขาตัดสินใจเอาเองได้อย่างไรจูตี้พูดไม่ออกไปชั่วขณะสวีเหวินเพ่งพินิจจูตี้พักหนึ่งจนมุมปากอีกฝ่ายกระตุกนิดๆครางกล่าวอย่างตะกุกตะกักว่า ฉะนั้นให้ข้าดูรายชื่อหน่อย จู่ๆสวีเหวินก็รู้สึกแน่นอกหายใจติดขัดและจึงแหววออกมาว่าหรือพระบาทเองอยากรับนางสนมด้วยหรือได้ยินนั้นจูตี้กลายเป็นฝ่ายได้บ่นไม่หยุดแทนขณะที่รีบช่วยลูบหลังสวีเหวินให้อีกฝ่ายใจเย็นลงก็กล่าวว่าดูท่าเจิ้นหุบปากมังกรไว้ดีกว่า หลังจากนั้นบรรยากาศบนโต๊ะอาหารก็เงียบลงจนเหลือเพียงเสียงช้อนกระทบชามเบาๆสองสามีภรรยาต่างอารมณ์ไม่ค่อยดีสวีเหวินถอนหายใจและพูดขึ้นว่าอากาศบัดซบที่อิ่งเทียนนี่ทำเอาอึดอัดจนรู้สึกไม่ค่อยดีเลยจูตี้รู้ในทันทีว่านี่คือการเปิดทางลงให้แบบอ้อมๆจึงยิ้มพลางพูดอย่างเอาใจเช่นนั้นเจ้าอยากกลับไปเป่ยผิงไปก่อนหรือไม่ สวีเหวินกลับนิ่งเงียบจูตี้สวยข้าวต้มหมดในไม่กี่คำก่อนจะถอนหายใจแรงๆแล้วตรัสว่า เรื่องวุ่นวายที่นครหลวงยังสะสางไม่เสร็จต้องรออีกสักพักถึงจะสามารถพิจารณาเรื่องย้ายนครหลวงได้ไม่ใช่ว่าเจิ้นอยากถ่วงสวีเหวินขมวดคิ้วพูดตัดบทผู้เป็นจอมทัพห้ามตัดสินใจโดยไม่ฟังผู้อื่นเด็ดขาดอีกอย่างลำพังตัวเจ้าแบกรับเรื่องยุ่งๆไว้คนเดียวจะหมดเรี่ยวหมดแรงเช่นนี้จะได้อย่างไรระวังจะเหนื่อยจนป่วย วางใจให้เหล่าขุนนางใหญ่จัดการบางเรื่องให้ย่อมดีกว่ามากตอนนี้สุดความสามารถที่ฝ่าบาทจะแบกรับ ฮองเฮาจูตี้เดือดดาลเข้าแล้วสวีเหวินไม่ส่งเสียงใดๆข้าไปละข้าวกลางวันกินเลยนะไม่ต้องรอไม่สิประเดี๋ยวให้อินฉีมากินเป็นเพื่อนเจ้าจูตี้ทรงถอนหายใจอีกครั้งรับน้ำชาล้างปากจากนั้นก็ทรงรีบลุกขึ้น ฝ่าบาทเสด็จแล้วตั้งแต่จูตี้เข้าประกองนั้นจริงก็ยุ่งจนลืมวันลืมคืนเขาที่ไม่เคยเป็นฮ่องเต้มาก่อนเมื่อมานั่งอยู่หน้าโต๊ะทองคำแล้วถึงพบว่าการเป็นฮ่องเต้นี้ไม่ใช่งานสบายสบายเลยแม้แต่น้อย ตอนจูหยวนจางยังอยู่ทรงอ่านวินิจฉัยฎีกาวันละ300-400 ฉบับทุกวันได้นอนมาถึง2ชั่วยามจูตี้ยังไม่ได้ทำพิธีบวงสรวงต่อสวรรค์เพื่อครองราชย์อย่างเป็นทางการทันทีรับช่วงต่อก็เผชิญกับศึกสงครามรายงานทหารนับไม่ถ้วนเรื่องราวของราษฎรโถมเข้ามาเหมือนเกล็ดหิมะที่แทบจะฝังเขาจนมิดเที่ยเฉียนยังดังอยู่ที่ชานตรงกองทัพจีหนานยังไม่ถูกกวาดล้างอาจจะถูกโจมตีสวนกลับได้ทุกเมื่อมิหนำซ้ำน้องภรรยายังปล่อยจูอินเหวินไป ที่ปล่อยไปแล้วก็ช่างเถอะแต่หากจูอินเหวินไปรวมตัวเทียเฉียนและยกทัพมาโจมตีเรื่องราวจะวุ่นวายถึงขั้นไหนกันชาวยุนเหนือทราบว่าเหยียนอองแห่งจักรวรรดิต้าหมิงยกทัพไปชิงบัลลังก์ก็พร้อมที่จะก่อปัญหาเจียงหนานส่งฎีกามายังราชสำนักขอพระราชทานเมล็ดพืชพันธุ์กองทัพเรือจักรวรรดิต้าหมิงเสียหายยับเยินมาเกือบครึ่งจำเป็นต้องจัดสรรงบประมาณเพื่อสร้างใหม่ พระราชวังถูกไฟไหม้ไปถึง8ส่วนที่ต้องรื้อก็ต้องรื้อที่ต้องซ่อมก็ต้องซ่อมต้องจัดการอย่างเหมาะสมขุนนางชั่วจากราชการก่อนยังคงหลงเหลือก็ต้องสยบไว้ด้วยการปล่อยข่าวลือในนครว่าจะกำจัดถอนรากถอนโคนให้หมดเหล่าขุนนางใหญ่ยังคงใช้งานได้พากันหลบหน้าด้วยความขุ่นเคืองขุนนางใหญ่ที่ใช้งานไม่ได้ก็ดีแต่เอะอะโวยวายยังมีน้องภรรยาบุตรชายบุญธรรมที่เฮาดึงดันจะหาภรรยาให้ทั้งคู่ให้ได้ จูตี้ทรงร้องออกมาดังลั่นบัดซบเขาอยากร้องไห้แต่ก็ร้องไม่ออกหนทางเดียวที่จะระบายออกมาได้ก็คือใช้เท้าถีบโต๊ะทองคำจนพลิกคว่ำคำรามดังสนั่นว่าข้าไม่ทำมันแล้วอินฉียืนอยู่ด้านข้างก็พยายามเกลี้ยกล่อมอย่างหวังดีว่าฝ่าบาทพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างให้แก่ใต้หล้าไม่อาจสบถว่าบัดซบทุกครั้งทรงอ้าพระโอษฐ์พยากา กัวจิงเจียกัวจิ้วเจียเจิ้นใครรู้นักว่าจะรอดมาถึงตรงนี้ได้อย่างไรองครักษ์ศิลาไม่ใช่ว่าห้ามสอดปากหรอกเลยอินฉีพูดหยอกล้อตอนรับใช้อินเหวินเองกระหม่อมก็สอดปากบ่อยๆแต่ศีรษะก็ยังอยู่บนบ่านี่คือข้อดีของการเป็นขุนนางเก่าสามรัชสมัยถือว่าตนเองรับใช้ฮ่องเต้มามากแล้วอย่างไรเล่าพะยะค่ะจูตี้ทรงรู้สึกเหนื่อยล้าหาใดปานเองศีรษะพิงบนบัลลังก์มังกรการโหมงานหนักหนาหลายวันติดๆกับการนอนไม่พอ ทำให้อารมณ์หงุดหงิดงุนง่านนิ้วมือนุ่มนวลอินฉีกดลงบนขมับจูตี้พร้อมถูกนวดเบาๆทำจูตี้ผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อยเขาเลียริมฝีปากรู้สึกว่าคอแห้งนิดนี้จึงเหยียดตัวนั่งตรงฉับพลันแกล้งมืออินฉีก็ยื่นมาที่ข้างปากจูตี้อย่างรู้ใจเขาดื่มชาเย็นๆไปหลายอึกรู้สึกกระตือรือร้นขึ้นมาไม่น้อยส่งเสียงดูดลิ้นดังจ๊อบแจ๊บขณะกำลังรู้สึกว่าเป็นปากในปากยังหลงเหลือรสฝาดของชาอยู่นิดๆนิ้วมือของอินชีก็คีบแผ่นโสมมาป้อนให้จุดที่หกเสียอย่างพึงพอใจรับโอกาสอินชีส่งมาแล้วพิจารณาฎีกาต่อข้าพอจะเข้าใจแล้วจูตี้ทรงอดรู้สึกขบขันไม่ได้ทหารรักองครักษ์สุนัขรับใช้นี้ขาดไปไม่ได้จริงๆอินฉีเอ่ยตอนนั้นฮ่องเต้พระองค์ก่อนยุ่งกว่านี้เสียอีกในห้องทรงพระซ้อนมีฎีกามหาศาลจะต้องเอาไปกองไว้บนพื้นจูตี้กล่าวอย่างทอดท้อนใจข้าตีอิ่งเทียนเป็นฮ่องเต้เพื่ออะไรกันนี่หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆฝ่าบาทอินฉีกล่าวปรามเสียงเข้มจูตี้ทรงพยักหน้าและตรัสถามต่อตอนอินเหวินก็เป็นเช่นนี้มีฎีกาเยอะแยะถึงเพียงนี้ทุกวันหรืออินฉีตอบไปถึงขั้นนี้พยาคามีราชโกฟางเชียวหรูกับฉีไท่ช่วยพิจารณาฎีกาให้พอประชุมท้องพระโรงยามเช้าเสร็จหวงจือเฉิงจะเข้าในห้องทรงพระสอนและนำฎีกากลับไปให้เหล่ามหาบัณฑิตรวมตัวกันเพื่อพิจารณายามบ่ายก็ถือกลับมาให้ขุนนางหรือหลงชิงช่วยพระราชรัญจกรหยก อินฉีกล่าวยิ้มยิ้มกระทั่งหยิบพระราชคันยกรหยกอินเหวินก็ยังบ่ายเบี่ยงว่าเมื่อยมือจูตี้ขบคิดสักพักจากนั้นก็เอ่ยสรุปอย่างไรก็ต้องแบ่งลงไปทำ อินฉีตอบเรียบเรียบเราคุณนางบุญแม้จะเย่อหยิ่งแต่การจัดการวิถีชีวิตราษฎรกับงานราชการยังคงมีความสามารถอย่างมากอย่างฟางเชี่ยวหรูเขาคัดเลือกตัดสินคนจากวิธีที่อีกฝ่ายใช้เขียนฎีกาทำให้ผู้คนที่เขาคัดเลือกมานั้นปกติล้วนไม่ก่อปัญหาอะไรเดิมจ้นนึกว่าเจ้าคือคนที่อยากสังหารเขามากที่สุดเสียอีก อินฉีตอบบ้านเมืองขาดคนเหล่านี้ไม่ได้อีกอย่างหากฝ่าบาทตัดเงินเบี้ยเลี้ยงของเขาใช้ให้เขาทำงานเปล่าๆถวายไปทั้งชีวิตกระหม่อมคิดว่านี่โหดร้ายกว่าสังหารเขาทิ้งเสียอีก จูตี้หัวเราะขึ้นมายกใหญ่ภายในห้องทรงพระอักษรเงียบสงัดอินฉีรู้ว่าจูตี้กำลังครุ่นคิดจึงไม่พูดอะไรขัดไม่นานจูตี้ก็ตรัสว่าพี่สาวเจ้าก็เร่งข้าบ่อยๆให้ข้าแบ่งงานลงไปดูท่าข้าต้องหาคนที่เชื่อใจได้ช่วยพิจารณาฎีกาเพราะเรื่องนี้ถึงกับทะเลาะกันหลายครั้งจูตี้เล่าเจ้าคิดว่าใครเชื่อใจได้บ้างอินฉีตอบเรียบเดือน 5จะมีการสอบเคอจี้สอบเจ้าหยวน จองหวนใช่ปะจองหวน ใช่แล้วให้ฟางเชียวหรูคัดเลือกคนมาเพิ่ม 2-3 คน2พิจารณาฎีกากัวจิงเหยียก็เรามาสลับกันเถอะเป็นฮ่องเต้ไม่ง่ายเลยกลับบ้านยังต้องโดนด่าอินชีอดปากหัวเราะไม่ได้จูตี้พูดต่อสลับเอื้อนมาปฏิบัติก่อนเจ้าไปกินข้าวกลางวันกับฮองเฮาแล้วค่อยกลับมา อินฉีโค้งกายตอบเช่นนั้นกระหม่อมขอทูลลาพะยะค่ะอินฉีเดินจากห้องทรงพระอักษรขณะหันไปปิดประตูก็พบว่าจูตี้ยังทอดพระเนตรมาที่เขาอยู่ทั้งสองประสานสายตากันอินฉีตะลึงเล็กน้อยจากนั้นแย้มยิ้มขึ้นมาสายสะจากไปยิ้มอะไรเจ้าคนกำเริบเสิบสานเสียงจูตี้นั้นถูกปิดไว้ในห้องทรงพระอักษร อินฉีเดินไปได้ไม่กี่ก้าวกำลังจะเข้าในสวนดอกไม้หลวงทันใดนั้นเองขันทีซึ่งมีสีหน้าซีดขาวคนหนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างร้อนรนร้องตะโกนดังลั่นไปตลอดทางแย่แล้วแย่แล้วอินฉีตกใจจนซึ่งตะโกนว่าหยุดนะลนลานด้วยเรื่องใดกันขันทีคนนั้นแทบวิ่งตรงมาหาอินฉีโผลงบนพื้นน้ำตานองเต็มหน้าร้องเสียงดังว่าพระอากาศฮองเฮาเนียงเนียงไม่ไหวแล้วเกิดเสียงดังวิ่งขึ้นมาในหัวอินฉีทันทีรู้สึกแค่ว่าฟ้าดินกำลังหมุนจะเกาะผนังแล้วถามเกิดอะไรขึ้นอย่างอย่าตื่นตระหนกจงเล่ามาให้ชัดเจนขันทีคนนั้นทั้งร้องไห้ทั้งตะโกนขนาดกันอีกคนหนึ่งวิ่งมาจากไกลๆซ้ำยังสะดุดล้มรอบหนึ่งระหว่างทางอินฉีดูออกว่าผู้ที่สะดุดล้มคือซันเป่าจากนั้นใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มในชั่วพริบตาซันเป่าอยู่ห่างไปเกือบ19ร้องตะโกนเสียงหลงว่าคุณชา ช่วงจังหวะนั้นเองทางตะวันออกของสวนดอกไม้หลวงบังเกิดความชุลมุนวุ่นวายสั้นเป่าโผล่เข้ามาในอาการทั้งกลิ้งทั้งคลานจนมาหยุดอยู่หน้าอินฉีเงยหน้าร้องไห้เสียงดังลั่นฮองเฮาเนียงเงียงอาการไม่ไหวแล้วทันใดนั้นเงยหน้าอินฉีพลันมืดมิก็เอนร่างพิงผนังของวังหลวงถามอย่างยากลำบากว่าเกิดเรื่องอะไรเจ้าอย่าเพิ่งร้อนรนซันเป่าเสียงซันเป่ารากลอยมาจากที่ไกลแสนไกลฮองเฮาสวยพระยาหารช้าและสึกอึดอัดหน้าอกพอเรียกหมอหลวงมาตรวจอาการหมอก็เจียดยาให้ผิดหลังจากกินยาลงไปก็อาการแย่ลงตอนนี้ทรงนอนหอบอยู่บนเตียง อินฉีเอ่ยอย่างทำอะไรไม่ถูกเจ้าซันเป่าพาข้าไปตอนนี้อินฉีไปถึงสวีเหวินก็สิ้นชีพไปแล้วฮะตายง่ายๆเหรอสวินขนตายแล้ว แพ้อาหารแน่แล้วทุกคนต่างทำอะไรไม่ถูกไม่มีใครคาดคิดว่านางจะมาจากไปตอนนี้อินฉีรู้สึกเพียงว่าภาพที่เห็นนั้นประเดี๋ยวก็ชัดเจนประเดี๋ยวก็เลือนรางราวกับทัศนียภาพรอบด้านกระพริบไปมาเขาคุกเข่าอยู่หน้าเตียงของสวีเหวินตัวสั่นระริกคว้ามือที่แข็งไปนานแล้วของนางขึ้นมากุมไว้ท่านพี่ท่านพี่ท่านเป็นอะไรไปท่านพี่ท่านอย่าทิ้งข้าอินฉีพึมพำท่านพี่ตื่นท่านตื่นสิสวีเหวินนอนทอดกายในแอ่งเลือดสีม่วงดำ ใบหน้าดูขาวซีดสงบนิ่งยังไม่ทันได้ทิ้งคำสั่งเสียนางก็จากไปเสียแล้วหมอหลวงนั่นเป็นคนของหวงจือเฉิงตอนนี้สารภาพหมดสิ้นแล้วน้ำเสียงเคร่งเครียดของทั่วประเฟิงเอ่ยช้าๆฝ่าบาทสามารถไปตรัสถามด้วยตนเองฝ่าบาทฝ่าบาทใครก็ได้ฝ่าทั่วปะเฟิงตะโกนอย่างตื่นตระหนกพระอาการฝ่าบาทไม่ดีแล้วอินชีคุกเข่าอยู่หน้าเตียงอย่างเหม่อลอยไม่รู้ว่าคุกเข่าอยู่อย่างนั้นนานเท่าใดจนกระทั่งเขาค่อยๆหมดสติลง ขณะนำศพเข้าโลงอินฉีร้องไห้โฮพรางกรีดร้องไม่นะไม่ท่านพี่รีบดึงกัวจิวเหยียไว้จูตี้คำรามลั่นอินฉีโถมเข้าใส่โรงไม้ของสวีเหวินร้องไห้เสียงดังจนเสียงแหบพระอินฉีคนตายไปแล้วจูตี้รั้งคอเสี่ยงอินฉีอย่างแรงแล้วลากเขาออกมาแล้วกอดไว้โดยไม่สนคำประท้วงทรงตะโกนเสียงดังที่ข้างหูของเขาคนตายไม่อาจฟื้นคืนได้อินฉีคุกเข่าลงในขณะที่สติเลือนรางเขากอดเท้าข้างหนึ่งของจูตี้เอาไว้แล้วร้องแล้วปล่อยเสียงโห่ดังลั่น ท่านพี่ไม่อยู่แล้วเหตุใดถึงทิ้งข้าไว้ท่านพี่ท่านพี่ ขณะเฝ้าโลงพระศพพี่อินตื่นแล้วหรือยังซุนเทาถามทูหมิงตอบว่าให้เขาหลับอีกหน่อยเขาเล่าป่าเฝ้าอยู่แล้วเล่าป่าไม่ต้องนอนหรือไรกลางวันอยู่เป็นเพื่อนพี่อินกลางคืนก็เฝ้าโลงศพติดต่อกันเช่นนี้7 วันแล้วต่อให้ร่างทำจากเหล็กก็ทนไม่ไหวให้เราซุนเทาเอ่ยกลับมาเบาๆเมื่ออินฉีผลักประตูออกมาซุนเทาก็รีบไปหยิบผ้าไว้ทุกข์มาผูกไว้บนหน้าผากอินฉี ตื่นแล้วเหรอทั่วพระเฟิงทำท่าจะกลับไปยังเรือนใหญ่อินฉีตอบอย่างอ่อนล้าเจ้านอนสักพักเถอะข้าจะไป ดวงตาทั้งคู่ของทั่วพระเฟิงปรากฏเส้นเลือดฝอยชัดเจนแสดงถึงความอ่อนล้าพอเดินเข้าไปซุนเทาก็หลีกทางให้อย่างรู้ตัวทั่วพระเฟิงรัดเข็มขัดชุดไว้ทุกข์ให้อินฉีและทั้งคู่เดินเคียงไหล่ไปที่ห้องโถงเส้นไหว้วิญญาณ ภายในห้องโถงเส้นไหว้วิญญาณว่างเปล่าไร้ผู้คนอินฉีพิงไหล่กับทั่วพระเฟิงอย่างอ่อนล้าทั้งสองมองดูโลงศพสีดำสนิทอย่างเงียบๆทั่วพระเฟิงง่วงจนทนไม่ไหวสับประงกจนศีรษะโงนเงียนไปมาส่วนอินฉีก็สะอึกสะอื้นอย่าร้องศิษย์พี่จะอยู่เป็นเพื่อนเจ้าทั่วพระเฟิงพึมพำเอียงตัวพิงศีรษะบนเท้าอินฉีแล้วจึงพลอยหลับไป วันที่6เข้าโถง คำนับ3ครั้งปอบญาติฝั่งภริยาขุนนางกรมพิธีการขานลำดับพิธีจูตี้พาเกาซื่อเกาสวีและทั่วพับเฟิงที่สวมชุดไว้ทุกข์ให้คุกเข่าลงโขกศีรษะให้โลงศพอินฉียืนอยู่ข้างโลงมองไปอย่างเหม่อลอยตอนที่โขกศีรษะครั้งสุดท้ายจูตี้ทรงจดผ้านนราชค้างไว้บนพื้นเนิ่นนานและลุกขึ้นจึงถึงกับทรงกระอักพระโลหิตออกมาจากนั้นทรงล้มฟุบลงไปฝ่าบาทท่านพ่อ หลายเดือนต่อมาจูตี้อินฉีนั่งเคียงไหล่กันบนบันไดด้านนอกสุสานหลวงองครักษ์สุสานหลวงเชียวหลิงยกชามาให้อินฉีรับไว้แล้วประคองด้วยสองมือท้องนภากว้างใหญ่ไพศาลภูผาสีดำทอดเป็นแนวยาวราวกับคิ้วสตรีด้านล่างภูเขาจือจีนเป็นท้องนาอุดมสมบูรณ์ทอดไกลไร้สิ้นสุดแม่น้ำฉินหวยแตกสายเล็กๆออกไปราวกับเส้นไหมเมื่อประตูใหญ่ของสุสานหลวงปิดลงที่หางตาอินชีก็มีน้ำไหลลงมาอีกครั้งน้ำตาที่หยดลงในถ้วยชาทำให้น้ำในถ้วยถึงกับกระเซ็นออกมาจูตี้ทรงหันไปมองอินชีจากนั้นก็ทรงยื่นพระหัตถ์เป็นรูปศีรษะของเขาได้กล่าวปลอบใจว่าคนตายไปแล้วอินชีอินชีพยักหน้าพลางสะอึกสะอื้นจูตี้เอ่ยต่อพี่สาวเจ้าจากไปอย่างสงบคงจะไม่ทรมานเท่าใดหมอหลวงให้ยาผิดซ้ำในครรภ์ยังมีลูกน้อยอยู่เป็นไปได้ว่าเจ้าปลดอยู่แค่ครู่เดียวจากเท่านั้นก็จากไปแล้วอินชีกล่าวราก็ยังคงอยู่ในภวังค์ จูตี้ถามว่าเจ้าได้คุยกับหมอคนนั้นแล้วหรืออินชีพงกหัวจูตี้กล่าวขึ้นอีกครั้งมันยังอยู่ในขังอยู่ในคุกอีกไม่กี่วันไว้วิเคยมีเวลาว่างไม่ได้ค่อยประหารมันก้าวชุกโครธกับมืออินฉีพออินฉีสูดลมหายใจเขาเฮือกใหญ่จูตี้กดไหล่เขาไว้พลางตรัสว่าน้องชายเอ๋ยให้พี่จัดการเอง เริ่มจากตัดลิ้นมันครึ่งหนึ่งมันมา กันให้มันชิงกัดลิ้นฆ่าตัวตายจับมันมานั่งอยู่บนลานประหารจากนั้นก็ลากครอบครัวของมันมาทีละคน ค่อยๆเฉือนเนื้อทีละชิ้นทั้งเป็นจนกว่าจะขาดใจตายต่อหน้ามันอินฉีสั่นสะท้านด้วยความกลัวไปชั่วขณะน้ำเสียงจูตี้สงบนิ่งยิ่งนักจนรู้สึกว่าหลังฆ่าครอบครัวของมันเสร็จจะให้มันตายเลยทันทีก็ไม่น่าต้องตัดแขนตัดขาทั้งสี่ของมันก่อนควักลูกตาแทงหูให้หนวกยับจับยัดใส่ในโอ่งจูตี้ปัดแขนเสื้อและลุกขึ้นอินชีลุกตามทันใดนั้นก็พลันปวดศีรษะจนหน้ามืดอีกครั้งทัศนียภาพรอบข้างดับวูบไป จูตี้รีบประคองอินชีโอบไหล่และกอดไว้กับอ้อมอกตนเองมือหนึ่งตบหลังอินชีเบาๆก่อนพูดอย่างจริงจังพี่เป็นครอบครัวเจ้ามาอินชีกลับไปพักผ่อนดีๆเถอะ รัชศกหยงเหลอปีที่1เดือน8ถนนหยานหยวนหน้าพระราชวังนครหลวงตั้งลานลงทันสูง6 ฉือ กว้างขนาด1 จังฉีไทเลี่ยนจือหนิงจัวชิ่งเฉินตีถูกเฉือนเนื้อเธอชิ้นจนกว่าจะตายประหาร3 ชั่วโคตร หมอหลวงหวงหยวนภรรยาบุตรชายบิดาและมารดาถูกประหาร9 ชั่วโคตรด้วยการเฉือนเนื้อทีละชิ้นจนตายส่วนคนที่เหลือถูกคุมขังตลอดชีวิตหวงจือเฉิงถูกเฉือนเนื้อทีละชิ้นจนตาย ประหาร3 ชั่วโคตรบุตรภรรยาและบุตรสาวถูกส่งไปเป็นข้าราชการในหน่วยงานเลี้ยงรับรองหวงจือเฉิงอายุเกิน50 ปีแล้วทนรับโทษหนักอย่างเฉือนเนื้อทีละชิ้นไม่ไหวเมื่อลงมีดที่ 1,600 ก็ 1,600 ก็สิ้นลม 1,600 ก็สิ้นลมอีก 2,000 มีดที่เหลือแบ่งให้บิดามารดาและบุตรชายรับโทษ ประชาชนล้อมอยู่นอกวังตาพาการชี้ไม้ชี้มือมีภาควิจารณ์ไม่หยุดรถทองคำก้ามังกรของจุตี้จอดอยู่ในวัง ภายในแสงตะวันร้อนแรงทั่วพระเฟิงมือหนึ่งกดดาบไว้ฟังเสียงสนทนาลอดออกจากในรถจนปล่อยพี่รองเจ้ากลับจงหลีไปแล้วให้ที่ดินนิดหน่อยมอบแผ่นเหล็กอภัยโทษให้แผ่นหนึ่ง ขอบพระทัยพระยาคาพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมจนถือโอกาสให้คนนำแผ่นเหล็กอภัยโทษที่อยู่ในบ้านเจ้ากับที่ตาเฒ่าของข้าให้ไว้ด้วยการถือเสียว่าเป็นห่วงคำหนึ่งส่วนหนึ่งที่บิดาเจ้าทิ้งไว้ให้อินฉีเจ้าดูสิแผ่นนี้เป็นของตาเฒ่าของข้ามอบให้บิดาเจ้า จารึกว่าร่วมก่อตั้งราชการ ส่วนแผ่นนี้พี่ให้เจ้ารับองค์การฟ้าปราบทุกภัยหากเจ้าไม่ได้ใช้ก็จงเก็บไว้ให้ดีภายภาคหน้ามอบให้ลูกหลานห้ามทำร้ายเด็ดขาดทางราชการมีเพียง4 แผ่นอยู่ที่เจ้าจูหนิงเหยากวางเชี่ยวส่วนจางอี้ทำศึกจนตายเพื่อข้าไปแล้วจะว่าบุตรชายเขาแผ่นหนึ่งกระหม่อมก็ขอพระทัยพยาคาอินชียินเสียงกรีดร้องโหยหวนที่นอกประตูวังอดสถานใจขึ้นมาไม่ได้ฝ่าบาทกระหม่อมอยากกลับแล้วได้กลับเถอะพักผ่อนดีๆแล้วค่อยเข้าท้องพระโรง อินฉีแหวกม่านรถออกพอลงจากรถม้าในมือกำแผ่นเหล็กอภัยโทษจุตี้มอบให้ยืนอยู่สักพักทั่วพระเฟิงก็ถอดหมวกเกราะใส่ไว้บนศีรษะของอินฉี อินฉีเงยหน้าขึ้นอย่างงุนงงสายตาถูกเกาะหมวกเกราะบังไว้จนมองไม่เห็นทางทั่วฟ้าเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้มกระหม่อมจะส่งผู้บัญชาการสวีกลับไปพักผ่อนเองพะยะค่ะจูตี้กล่าวอย่างเย็นชาไปเถอะแผ่นเหล็กอภัยโทษคือสิ่งใดศิษย์พี่ไม่เคยเห็นมาก่อนทั่วฟ้าเฟิงถามขึ้นอย่างสนอกสนใจก็คือป้ายทองอภัยโทษเอาแบ่งให้เจ้าแผ่นหนึ่งแผ่นที่ปฐมฮ่องเต้พระราชทานของเก่าแก่จูตี้แหวกม่านรถออกมาเห็นทั่วเฟิงจูงมือของอินชีทรงทำท่าทางคล้ายอยากพูดอะไรบางอย่างทว่าท้ายที่สุดก็พับประเด็นลงเพียงแค่มองส่งทั้งสองค่อยๆเดินห่างออกไป จบตอนที่ 43 นะครับขอบคุณครับน่าสงสาร สวีเหวินเนาะ ไม่น่าตายเลย